กูเป็นหมาถูกทิ้งไปทำแฮมเบอร์เกอร์
ไม่
แฮมเบอร์
พวกเรากำลังจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
ไม่นะ รอ player
รอใครโหลดอยู่อะ
Waiting for player
เฮ้ย มาแล้วรถไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง
โอ้ยสัตว์
โอ้ โอ้ อุ้ย
เสียงไปเหลือหนึ่งเลย
อะไรเนี่ยรถ
พอน พอนโชคิงพรีเซนต์
เหี้ยรถขยะไอ้สัตว์
คอนช็อกกิ้ง present
รถขยะอะไรเนี่ย
คอนช็อกกิ้ง
เพชรอะโด
อุ้ยมีแมวด้วย
อะไรวะ
เพชรอโดปี้ไอเพชรอดอปชั่น
โอ้ย เสียงดังเหลือเกิน
เซ็นเตอร์
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังเลย
โอ้
ปิดแม่งเลย
โอเคกลับมาละ ว้าว
ว้าว
ขอดมตูดหน่อย
ใครล่ะฮูเฮยูมัดปีเดอะนิว
ชเนล่า My name is Chanela
ชาเนล่า
อะไร คอก คอกเกอร์ This is what human call อะไรเนี่ย adoption ถูกช่วยเหลือโดยอะไรสักอย่างโดยซูซี่
แต่ อืม
เธอไม่เข้าใจภาษาที่เราพูดหรอกเชื่อฉัน
เอ็งเดินไปเก็บไอ้กระดูกก็ได้นะเขต
กระดูกตรงไหน
ใช่กูเดินมาเกี่ยวกระดูกอยู่
อุ้ย
รอบแมปเลย
เฮ้ย อันนี้หมาไอ้ดูหมานี่เดี๋ย หมาที่อยู่ในกรงอ่ะ
เฮ้ยคุยกูซู
น่ารักจริงๆเลย
ซี่ เฮ้ยลูกบอลลูกบอล
น่ารัง
อุ้ย
มันรังเกียจ
อ่า
เฮ้ย
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เขาอยู่กับไอหมาที่มันอยู่ในกรงอ่ะ
ฮะ
หมา
กูอยู่ในห้องผ่าตัดมา
ที่มัน หมาตาแดงๆเฮ้ยการ์ดเองไปทำอะไรนั่น
ฉันไม่ได้ทำอะไร
อันนี้เองหรือเปล่าเขต
ใช่ใช่ใช่
โอเค ทำไมเขาไม่เห็นชื่อเองขึ้นอ่ะ
เหรอ
เออ
เขาเห็นอุ้ย
อุ้ย
อะไร
Deadly Shelter อ๋อเรากำลังจะตาย
เสียงเอฟเฟกต์สุดคลาสสิก
กราเซีย
เฮ้ยกด E กัดได้วะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
เฮ้ยเขตกด E กัดได้
อ๋ออุ้ย
เฮ้ยหรือว่าเราต้องกัดกันเอง
ก็แย่ละ เฮ้ยเล่นมัวหมดคนที่หนึ่งดีกว่า
อยู่ไหน อยู่ไหนเพื่อน
<laughs> นี่อยู่หน้าห้องเลย
กัดซูซี่เลยไหมเงียบ ไม่กูจะหนีออกจาก center เฮ้ยหนีออก center แล้วบ๊ายบาย
อุ้ย อะไรอะไร
ฮะ
เอ้า
บ๊ายบาย นี่มันไม่ดูแลสัตว์ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ข้อดี
อะไรเนี่ย
กูขึ้นรถดีกว่า
<laughs> มึงจะโดนไปทำแฮมเบอร์เกอร์จริงๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงเก๋าเหรอมึงเก๋ามึงขึ้นยืนโต๊ะแล้วมึงเก๋าเหรอ เราจะโดนทำแฮมเบอร์เกอร์ไหม
เฮ้ย มีคนมา
เออ
อะ
ไหน
มีคนมา
เฮ้ยโดนรถชนดีกว่าเรียกร้องค่าเสียหาย
เฮ้ย
บอกว่า มีหมาตัวหนึ่งออกไปแล้วไม่มีวันกลับมาอีกเลย
อ๋อ
อัตราไร someone getting adopted บางคนกำลังจะถูกรับเลี้ยง
ว้าว
เหี้ย
เอาล่ะ
alright
อะไร
ทุกคน มาเจอแขกเหรอ
เรามีแขก เรามีแขก
ว้าว
จำไว้
จำไว้นะว่าต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี
กัดแม่งเลย
เห่าเห่าแล้วกัดเห่าแล้วกัดทุกคน
เห่าหน้าประตู
เราจะไม่ถูกรับเลี้ยง
เฮ้ย
เราจะไม่ถูกรับเลี้ยง
เฮ้ย กัดไอ้นี่หน้าเหมือนเขาเลยเอ็งมาดูไอ้นี่
ไหนไหนไหน
กัดแม่
หน้าเหมือนเขาเลย
อุ้ย เฮียนัวกวาง
เจอพี่น้องเหรอ
โอริโอ
นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยกัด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 
กัด กัด
กัดแม่ง
กัดกัด
กัด
กัดกัด
โอ้ยกันแหลกกันแหลก
คุณป้าทำด้วยอะไรเนี่ย
เอ็งดูเขากัดตรงไหนเอ็งดู
มันยายชักชาติหรือเปล่าวะเนี่ย
เขากัดตรงไหน
นี่ยายนะต้านี่คุณยาย
ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเลย
เออเขาบอกเขาจะรับเลี้ยงสัตว์เขาชอบสัตว์เจ๋งไปเลยตามฉันมาทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ย
อะไรจะมา
เราต้องตามมันไปต้องตามมันไป
โอเคโอเค
กัดกัดแม่งกัด
กัดซูซี่แม่ง
กัดแม่ง กัดแม่งกัด
อืมเอาเอา
อ๋อ อะไรนะ
อ่ะ
เอา คาเนล่า
อันเนล่า
กด E อะไร
ว้าว น่ารักจังเลย มีโบด้วย อ้าวเราก็เดินได้ดิ
เขาเป็นคนที่แบบ
กัดไป
โคตรจะ friendly เลย
กัดไป
นั่นโอเวอร์พายนั่นโอเวอร์พายเว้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 ยกูไม่ไป
อุ้ย is a lot แดกเยอะนะมึงอะ
กูเป็นคนแดกเยอะ
นั่นตาตาอยู่
นั่นตาต้า
is อะไรนะ adapt
เร็วแฮดอะลอตมีพลังงานนิดนึง
อ๋อเข้ากับคนอื่นได้ดีเหรอเอเลนเยก
และนี่คือเอเลนเยเกอร์
กูหายเลยกูหายตัวหนึ่ง
ก็เป็นคนดี
is very friendly friendly อะ
และชัมมี่
เป็น
เป็นอ้าว
นั่นสลิเชอร์
ไอ้เหี้ยตาแดงเอาไงเอาไงเอา
เฮีย
เขาเป็นหมาเฝ้าบ้านที่ดี
ไง
ฟาวานเหรอฟาวานเหรอฟาวานเหรอกัดไป
และดุ เหงา แล้วก็อ่อนแอ That's all we have now นี่แหละคือสิ่งที่เรามี
อย่าเลิก
ป้าบอก
กัดคือป้าฮะ
ผมเลยนะ
หมาเฮียเลยเนี่ย
อย่าเลิกผมเลย
กัดแม่ง หมาหรือลิงเนี่ยเฮีย
ก็เอากล้วยไป
อ้าว
เอาไม่
ไม่เอาเอา
ไม่
ไม่ไม่
เอา
ไม่
เอา
ไม่
เอาไปหมดเลย
เราโดนเลี้ยงกัดให้
ไอ้เหี้ย
เอางั้นเอาไปหมดเลยยกเว้นไอ้หมาดุดุดิ
เธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะสามารถรับมือกับพวกมันได้
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
แน่นอนที่รัก
ฮ่าฮ่า
ฉันสามารถ
ทุกคน
ดูแลพวกมันทั้งหมดในที่บ้าน
ทุกคนโดนเลี้ยงยกเว้นไอ้นี่ฮ่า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 
เชี่ย
ฮ่าฮ่าหนูฮ่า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 
ฮ่าฮ่า
เรามันน่ารักเกินไปเฮ้ยเราต้อง
ยกเว้นมึงด้วยโอริโอ
เฮ้ย
ขึ้นรถ
โอ้กัดยางแตกกันเถอะเราจะได้ไม่ต้องไป
เออดีอ่ะ
กัดยางแตกได้ปะ กัดท่อได้ปะ
เออกัดยางแตก กัด
โอ้แย่ว่ะเฮ้ยมันมีเวลาจำกัดด้วย
โอ้
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เขตเองอยู่ไหนอะ
กระโดดขึ้นรถป้ากระโดดขึ้นรถ
รีบขึ้นสิ ไม่ใช่กูไอ้สัตว์เขต
เกตขึ้นรถเร็ว
ขึ้นก็ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันโต
รวมฟิวชั่น
เฮ้ยเขต
เดี๋ยวฉัน
ไอ
อ่า
คาเนล่าเป็นตัวแม่ เราเป็นตัวผู้
เฮ้ย
โอ้คาเดล่า
อืมอยู่จะสมัยทาลาลา เป็นดิงหมายถึง
มาเล่นแซนด์วิชแบบ69เถอะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้าน
แปลว่ากระดูกนี้แยกกันเก็บเลยใช่ไหม
ใช่
แยกกันเก็บมันกูเก็บได้33อันแล้ว
อุ้ยมีรูหนูด้วย เฮ้ยทุกคนเราเข้าเตาอบกันเถอะ
เก็บได้19 อันแล้ว ไอเนี่ยมัน
แบบฮูยูไอดีนะ เออเขียนไอ้พี่โกปาร์กเนี่ยสนใจซื้อไหม
ไม่
<laughs> ไว้มีตังค์ก่อนนะ หวังว่า
เอาไม่มีตังค์อาจจะ
เอ้ยอันนั้นห้องนอนเรา
เฮ้ยมีโจร
เฮ้ย
ฮะโจรอยู่ไหน
เฮ้ยมีนก
โจรอยู่ด้านหน้า
มีนก
ทุกคนมันให้ขึ้นไปดูห้องนอนอ่ะ
เอ้ามี แมวด้วยเหรอมีแมวด้วย
ให้กูดูห้องนอนอยู่กูอยู่กับแมวเนี่ยชื่อบิสตี้
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังขึ้นไปไม่ถึงเลย
ตี้
ไหนวะ
เนี่ยเขียด
มิสตี้
แมว
นายจะต้องเป็น
มี นกด้วย
สัตว์เลี้ยงใหม่แน่
มีนกด้วย อ้าวเฮ้ย
ๆ
ฮ่าฮ่านกโง่
นกพิราบโง่ๆ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์อะไรเนี่ยไอ
ไฮเฮดพีเจียน กูเกลียดนกพิราบ
โอเคไปไล่กัน เถอะ
always I need มันต้องการความช่วยเหลือจากเรา
งั้นไปไล่กันเถอะ
I will check เดี๋ยวจะบอกตอนกลางคืน โอเค
โอเคกูรู้แล้วกูต้องทำอะไรกูจะทำก่อนที่มันจะบอกแต่กูออกจากบ้าน
ทำอะไรกัน
เอา
ไม่ได้
ออกไม่ได้โดนขัง
ไอ้อย่าไปฆ่านกพิราบวะ
กูจะไปกัดนกพิราบหรอกฮะ
อุ้ยมืดแล้ว
เอา เชี่ยมืดเร็วจังเลย
จับ
ต้อง อะไรเนี่ย Granny is going Granny กำลังไปนอน
คุณยายนอน
เอ้ย เดี๋ยวนะ
ไปนอนอ๋อกำลังไปนอน
ชื่อเหมือนผู้หญิงเลยรู้ไหมหมายความว่ายังไงตา
โอ้โห
เฮ้ย
แซนด์วิชอีกคนนึงอ่ะเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
แค่น่าสนใจอยู่ห้องนั่งเล่น
ฮะ
ทำไมพวกยังไม่ขึ้นมาชั้นบน มันกำลังพูดอยู่
เขาอยู่ห้องนอนคุณยาย
กูอยู่ห้องนอนแกนนี่เนี่ย
กัด
กำลังกัดแกนนี่อยู่
เห่า
มาหาแมวดิ
โอเคได้
เออมีแมลงสาบในบ้าน
อ้าว
ฮะ
แมลงสาบอิ้ว
ตาตาตา ตาตาตา
ฮะ
มันบอกเงี้ย
อะไร
อิ้ว
นี่มันเป็นแมว
เดี๋ยว นายทำอะไรนายทำอะไร
ช่วยฉันฆ่าพวกมัน
อ๋อ เราต้องฆ่าแมลงสาบวะ
ไม่เขตเองดูนี่
กัดมาดูดิกัด
แล้วก็อย่าจับมันตอนมันบินด้วยมันบอก
อีอ่ะขนาดแมวยังกลัวแมลงสาบ
เชี่ย เชี่ยมันโน
อีแมลงสาบ
จะรู้แล้ว
Get every large bird
Get ever every last
from the house soldier
ฆ่ามัน
กัดมัน
ยาว
เอาเมาส์เขาหายไปไหน เอาเมาส์อยู่นี่
มันอยู่ตรงนั้น
อย่าจับมันตอนบินอย่าจับมันตอนบิน
โอ้ย
นี่เนี่ย นี่
เราต้องทำอะไร
นี่ไง
กัดได้ไง
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะเจ็บได้เลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันเจ็บ มันบินแล้วมันเจ็บอ่ะมันบินชนแล้วมันเจ็บ ไอ้เหี้ย แมลงสาบบินแล้วบินชนแล้วเจ็บ นี่สินะ
โอ้เจ็บเออเออเออเจ็บเจ็บ
บอกแล้วมันเจ็บ
คอก กูเป็น cockroach slayer เลย
อุ้ยเชี่ยระวังด้วย เชี่ยลงมามึงลงมาไอ้สัส
กินกินกิน
Cockroach slayer มาแล้วพวกแกไม่รอดแล้ว
เหี้ย เว้ยมันเก่งกันจริงๆเลย ว้าว
กูยังไม่เสียเลือดเลยนะเว้ย
อ้าว คุณพร้อม
ยู
ฮะ
อุ้ย ตื่น
เฮ้ย
วัด
ตื่น
ตื่นตื่นตื่น
เฮ้ย
กูเข้าดิกูเข้าดิละ กูอยู่ในกองไม่เกี่ยว
แกนนี่ตื่นแล้ว
แกนี่กำลังโกรธ
แกนี่โกรธ
เขากำลังโกรธ
กำลังบ้าคลั่งเว้ยแมทกำลังบ้าคลั่ง
เออ
อยู่
แต่ต้องไปนอน
อยู่
เฮ้ยโอเค
ไอ้เชี่ยไปนอนต้องไปนอนไปนอน
แกล้งนอนแกล้งนอนแกล้งนอน
เชี่ย เออทุกคนแกล้งนอน แกนี่อยู่ไหนอะ นี่ไง
ไม่
นี่ไง
แกนี่
ไงแกนี่
เข้ามาแล้ว จุดจุดจุด
ไปต้องไปฝันลายอีกแน่เลย เฮ้ยทุกคนน่ารัก
ตอนแรก
เฮ้ย
จังเลย
ของใจ
เอ็งดูนี่เอ็งดูนี่ เอ็งดูเขาเอา
เอ้าเอ้า
กัดกัดมาดูนี่ต้าเรารู้เองรู้ใช่ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไร
เอ้า อะไร
ใช่
อย่า
เฮ้ยอะไร โอ้ไอ้นี่มันทำให้เสียอารมณ์หมดเลย
ฮ่าฮ่า you stuck you can go out แล้วแนวคันนี้
เฮ้ย
ไม่มีอะไรต้องทำมากกว่านี้หรือไง ไปล่าหนอนเป็ดฮ่าฮ่า
เราควรจะสั่งสอนมัน
เราควรจะให้บทเรียนกับไอเวนนั่นนะ
ใช่เราควรสั่งสอน
เรามาลอง
เราลอง เฮ้ย
อบหน้าป่ากันเถอะ
อุ้ยมันปลดล็อกได้ตายซะมึง
ตาย
แก
เฮ้ยเฮ้ย
โล
มันกำลังจะหนี
เอาไม่มันหนี
เฮ้ย แก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 
นี่ไงนี่ไง
นี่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 ตาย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 
แล้วเราก็จะตบข้างหน้าใช่ไหม
นี่ไง
ไอ้เหี้ยทำไมจังหวะมันเหมาะเจาะจังวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทำไมไม่เป็นอะไรเลยวะ
นี่กูกำลังฟิวชั่นกับแคลิเล่ ไอ้คา
เอ้า
เนเล่คาเนล่าอะไรสักอย่าง
เอ้า
อ้า
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
กูเป็นหมาถูกทิ้งไป่ทำแฮมเบอร์เกอร์
ไม
แฮมเบอร์เกอร์
พวกเรากำลังจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
ไม่นะ
อ๋อเขารู้แล้วเนื้อร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านนั้นอะจำได้ไหมมันทำมาจากเนื้อหมานี่